เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านมาดูของเล่นใหม่ครับ ของเจ้าก้านกล้วยครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นปิด โชว์น่อง ของ ฮีโน่ซีรีส์เจ็ดร้อยฮีโน่เมกาครับ ใส่ได้หมดเลยทั้งสองรุ่นนะ มันเป็นประตู คล้ายๆกันโชว์น่องเท่ากันนะครับ เดี๋ยวแกะขอเวลาแกะแป๊บนึงครับ นี่ครับแกะออกมาแล้วก็จะเนี่ยถ้าเราสั่งซื้อ จากร้านเขาก็จะ ให้มาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาแกะ อ่าเดี๋ยวบอกก่อนร้านที่เขาขายเนี่ยถ้าอยากติดต่อโดยตรงก็ ร้าน Truck Part นะครับจำได้ไหม ที่ผมไปส่งรถ อ่า คันฟูโซ่อะ พี่วุฒิที่อยู่ ปรานบุรี ที่เราไปปั๊มน้ำมัน พีทีหรือเปล่าร้านทักพาร์ทจะอยู่ในนั้นเขาเลยให้ไฟท้ายมาไฟท้ายก็ อยู่ในรถเบนเทนครับ ร้านทักพาร์ท นะครับ เสี่ยทิว นะเอามาแกะกันดู แกะแล้วมันจะอันนี้ไหมเสี่ยทิว เดี๋ยวผมจะปัก ร้านนะครับเอาไว้ใต้ นี่แหละ ปักลิงก์ร้านเอาไว้ใต้ คอมเมนต์นะครับ จะปักหมุดไว้ให้โอ้ยสวยแต่ว่า ลายนี้สวยมากเลย นี่เอา โอ้ ราคาไม่แพงนะ นะครับ อืมสวยครับสวย แผ่นเนี้ยเขาบอกเลยว่า สามารถ อ่าสามารถติดไฟข้างหลังได้นะ เอาไฟมาติดข้างหลังแล้วมันจะออกมาเป็นรูป อาแปะ นะครับอันนี้ มั่งมีเงินทอง นะครับอันนี้ ก็คือไม่ให้อดให้อยาก นะครับหากิน ก็โซกๆมันๆด้วยนี่ เห็นไหมได้ปลาตัวใหญ่ไหม อันนี้ก็ แบกถุงเงินถุงทองเหมือนกันนี่ นะ เนี่ยก็เขาสื่อถึงว่า อุดมสมบูรณ์นะครับ ชีวิตก็ รุ่งโรจน์รุ่งเรือง ก็ทำมาออกมาดีนะ นะครับ เป็นสายยุ่นนะครับโอ้ถ้าซื้อเบิกญี่ปุ่นนี่มีเป็นหมื่นนะเนี่ย หมื่นกว่าบาท นะครับ ของแท้ ขนาดที่เป็น อ่าของเก่านอกที่ติดมากับรถเนี่ยเขาแกะมาขายก็ มีหลายพันนะ แต่อันนี้ก็ไม่แพงครับ มัน เนี่ย เดี๋ยวให้ดูให้ดูจากข้างหลังนะ นี่มันจะโปร่งแสงครับ ถ้าถ้าเราเอาไฟ นะครับ ใส่ด้านหลัง นะครับ มันก็จะสวยเห็นไหมระยิบระยับแบบ ติดสีฟ้าสีเขียวอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เราจะติดนะ เป็น แปะอะแปะ หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ นะครับ ถ้าใครสนใจก็ ดู ปักหมุดใต้คอมเมนต์ครับ ชื่อร้านทักพระทัก ทรัคพาร์ท นะครับทรัคพาร์ท นะส่งทั่วประเทศครับ แพ็คส่งมาแบบนี้แหละ แล้วก็เขาจะมีกระดาษเป็นคล้ายๆ กระดาษลังพับมาอีกชั้นหนึ่งไม่ ไม่แตกไม่หักนะครับ อันนี้ก็ส่งมาจาก ประจวบปรานบุรี นะส่งมา เดี๋ยว ก้านกล้วยเสร็จ มาดูกันอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไปไว้ในรถเจ้าก้านกล้วยครับตัวนี้ ถ้าใครอยากได้ก็ ทักผมมาก็ได้ ทักมาทางเพจผม ที แอน ที รถดำแต่งสวยแห่งประเทศไทย นะ นี่ครับ เดี๋ยว ให้ดู เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ ถ้าใครอยากจะสั่งนะครับ เอ่อถ้าใครอยากจะสั่งก็สั่งได้โดยตรงเลยก็ได้ครับ นี่นะเสี่ยชิว นี่นะ เสี่ยชิวนะครับ ไหนล่ะ นี่หรือเปล่า นี่ครับ นี่ ที่ผมลืมกดถูกใจ แต่ผมกดติดตามอยู่นะ แต่ลืมกดถูกใจ เอา อ่า เอา อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ครับ ชื่อร้านของเขา เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง สาม เก้า หก หนึ่ง สี่ หก เขาเป็นคนทำเองเลยนะ เนี่ย อันเนี้ยเขาเป็นคนมีให้เลือกหลายหลายลาย เดี๋ยวผมจะให้ดูลาย นี่ครับ ที ซี อะไรเนี่ย ที ซี Custom Part Custom ก็คืองาน Custom นั่นแหละ ไม่รู้ความหมายหรอก <laughs> นะ เดี๋ยวให้ดูรูปที่เขาทำขาย นี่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 จะเป็นอย่างนี้ นี่ มีแบบนี้ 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 สวยนะ งานเขาออกมาสวย ในรูปก็สวย ตัวจริงก็สวยครับ สติกเกอร์ อยากได้ลายไหนก็เข้าไปในเพจแล้วก็สั่งเขาได้เลย ผมรับประกันครับได้ของทุกชิ้นนะครับ ร้านนี้นะครับ รู้จักกันดีกับผม นี่ของเดก้าครับ อีซูเดก้านะครับ มีหมดทุกรุ่นนะครับ มิตซูอะไรสั่งได้หมดครับ ของผมเป็นตัวไหนเนี่ย ตัวนี้นะของผมนี่ สวยเหมือนกันครับ มีอะไรหลายตัวนะครับ นี่ไงที่เขาใส่ก็จะเป็นอย่างนี้นั่นนี่ครับ ก้านกล้วยใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่นี่ถ้าถ้าใส่ไฟก็จะเป็นทรงนี้ นี่ครับ ใส่ไฟก็จะเป็นแบบนี้ครับ สีฟ้าก็ได้ สีใดก็ได้ครับ ใส่ไฟเข้าไปข้างในนะแผ่นตัวนี้ก็มีครับ รถการ์ตูน อีสุหัวการ์ตูนก็มีครับ อันนี้โรโบคอปครับผม เมกา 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 นะครับ นี่สวยๆเลย เออ นี่นี่นี่ของอีสุเดกาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นทรงนี้ เอ้ยทำไมมันซูม อืม มันใกล้เกินไปนะครับ สวยนะ เอ๊ะทำไมผมไม่เลือกลายนี้อ่ะ เนี่ย ถ้าคุณอยากเอาไว้ตรงข้างหลังก็ได้นะ แทนฟิล์มรถก็ได้ครับ ข้างหลังก็ได้เหมือนกัน นี่เห็นไหมเขาติดไฟเห็นไหม ใส่ไฟเข้าไปก็สวยครับ เออ เนี่ยเนี่ยแผ่นหลังแคปเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะสั่งให้น้องทำมาให้ นี่ครับ ใส่ไฟเข้าไปสวยครับ โอ้โห สวยๆนี่ครับของอีสุเดก้า ไอแผ่นสติกเกอร์สะท้อนแสงนี่ไปปิดบังทำไมเนี่ย เอาออกเลย ไอสติกเกอร์ข้างในสวยกว่า อยากจะสั่งอะไรก็มีครับ นี่เห็นไหม เขาก็มีแนะนำเห็นไหม เขาก็มีรีวิวของเขานะ ก็ สั่งกันได้ครับ ถ้าทุกคนอยากจะดูก็เข้าไปในเพจนี้เลยครับ พิมพ์คำว่า ที ซี Custom Part เปิดตลอดเวลา อำเภอปรานบุรี เห็นไหม นี่หน้าเจ้าของถ้าเปิดหน้าเจ้าของให้ดู เสีย เสียชิว เออ เสียทิว ดูโปรไฟล์ นี่ครับ นี่ เสียทิวรูปหล่อ อายุน้อยร้อยล้านครับ นี่เขาแต่งรับแต่งอะไรแต่งเขาก็มีนะ นี่เต็มเลย ทักได้ครับ วินิตครับ ชื่อเฟซ ทักได้เลย นี่รถสลงสไลด์ โซนใต้นี่ของเขาหมดครับ โซนใต้ นี่ เขาขายของถูกไง นะครับ ส่วนมากเขาจะขายของถูก เขาเน้นงาน ก็เรียกว่ากึ่ง กึ่งแท้ ร้านเนี้ย อ่า เป็นงานไต้หวันเนาะ ไม่ใช่งานจีน ได้ยินว่าอย่างนั้นแหละ เป็นงานไต้หวันไม่ใช่งานจีนครับ ผมก็ลืมสั่งหน้าแปลงกับน้องเขา หน้าแปลง อ่า ไอเนี่ย หน้าแปลง เอส เจ็ดร้อย อ่ะ ไม่รู้ว่าพี่ยุทธไปเอามาจากไหนนะ ผมก็ลืมสั่ง นี่ไง ซอสแสบดาก็ยังติดอยู่เนี่ย ร้านเขา นะครับ ยังติดอยู่หน้าร้านอยู่เลยสติกเกอร์ อ่ะ โอเค ถ้าอยากได้ก็สั่งได้เลย เดี๋ยวผมปักลิงก์ให้ เดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะ นะครับ ขอบคุณครับ งานแท้ก็สวยครับ สวยมาก